กับสวัสดีครับเป็นแฟนเพื่อนทุกท่านและเพื่อนที่รับชมและติดตามกับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่เพื่อนเข้ามารับชมและติดตามกับทางช่องนะที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็นำสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ นี่ก็เป็นพระที่ผมเช่ามาจากของ FC นะครับ องค์นี้ก็เคยนำลงไปแล้วนะครับ แต่เนี้ย ผมชอบนะครับ ก็เลยขอเช่าเขาไว้ นะวันนี้ก็นำมาถ่ายเพื่อนได้ดู อีกรอบหนึ่งนะครับ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่อง ก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัครกันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับ50 บาทก็ได้150ก็ได้หรือ750ก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน นะให้ดูเต็มวงนะครับ นี่คือเป็นพระที่ใช้สัดส่วนของปูนสุกนะครับ ก็คือปูนเผาอะเปลือกหอยแครงเผา เนี่ยเพื่อนดูนะครับเขาจะขึ้นเป็นเนื้อปูนสุกทั้งองค์เลย เห็นนะ แต่เราจะเห็นความแห้งนะครับ เนื่องจากพระเนี่ยนะ อ่อนน้ำมันอ่อนน้ำว่าน นะครับ อย่างเงี้ยทำปลอมได้ยากนะ เป็นพระที่ทำปลอมได้ยาก นะครับ แล้วก็มีความเก่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับสำหรับปูนเปลือกหอยเนี่ย เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับ เปลือกหอยแครงเผา นะถ้าพระที่ อ่อนน้ำว่านอ่อนน้ำมันนะครับปูนเผาก็จะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเราดูภายนอกนะเราจะดูแห้งนะครับดูยุบย่นย่อนะเต็มไปหมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะดู ในกล้องกำลังขยายนะครับที่ลึกไปที่สักประมาณ200เท่านะเดี๋ยวเราจะเห็นเลย นะฮะ เนี่ยพิมพ์ใหญ่พระประธานเพื่อนๆดูนะครับพระเกศจรดซุ้ม นะพิมพ์นี้ค่อนข้างที่จะตื้นนะครับ เนี่ยดูความแห้งเก่าของเนื้อ คราบเหลืองๆนี่ก็คือคราบตังอิ้วนะครับนะที่มีอยู่ในองค์พระ แต่พระนี่ไม่ได้แก่น้ำมันนะครับไม่ได้แก่น้ำมัน เห็นไหม เนี่ยผิวออกไปทางปูนสุกเยอะมากแต่ในปูนสุกเนี่ยนะครับมันก็จะมีลักษณะของแคลไซต์นะครับที่งอก เป็นผลึกของปูนดิบด้วยนะครับ ให้ดูภาพกว้างๆก่อนนะ เดี๋ยวลงจะ ขยายลึกไปที่200เท่า นะครับถึง300เท่านะ เพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมดูความแห้งของผิวปูน ดูความแห้งของเนื้อนะครับ ตัวประสานคืออะไรตัวประสานก็คือน้ำมันตังอิ้วเนี่ย นี่คือคราบตังอิ้วนะเพื่อนดูนะครับเหลืองๆพวกนี้ นะครับนี่คือคราบตังอิ้วที่งอกระเหยจากผิวชั้นในนะครับเคลือบมา ออกมาเคลือบผิวชั้นนอกนะครับ แล้วก็ใจแห้งเกาะติดอยู่ในเนื้อบนผิวเนื้อเพื่อนดูเนี่ย นี่นะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพนะครับเราก็เห็นตัวประสานชัดเจนนะ นั่นก็คือน้ำมันตังอิ้ว นะครับ ปูนสุกเห็นไหมเนื้อแห้งขาวๆแกร่งแข็งโป๊กนะครับพระแบบนี้ นะแกร่งแข็ง เนี่ยดูเนื้อสิครับซึ่งทำปลอมได้ยาก นะครับ ซึ่งทำปลอมได้ยากนะ เนี่ยคือปูนเปลือกหอยทั้งแท่ง เพื่อนๆเข้าใจไหมครับผมบอกได้เลยว่าทำปลอมได้ยากนะไม่ใช่ทำเก๊ได้ง่าย นะครับ โดยเฉพาะลักษณะผิวเนี่ยเห็นไหม ลักษณะความไม่เรียบลักษณะการงอกของผิวปูนเนี่ย มันก็ทำปลอมไม่ได้แล้ว นะครับ ผมบอกเลยว่าทำปลอมได้ยาก นะเราต้องเข้าใจระบบการทำปลอมผ้าโรงงาน นะครับที่มันทำให้แก่งให้แข็งเนี่ยนะครับหนึ่งมันทำจากเนื้อพลาสติกนะครับ ลองถ้าทำจากปูนเปลือกหอยเหมือนกับผ้าแท้เนี่ยนะ ผสมน้ำว่านผสมน้ำมันเหมือนกันใช้ปูนเปลือกหอยเผาเหมือนกันเนี่ย พระเก๊มันทำมาแค่50 ปี60 ปี เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่กายภาพความเก่านะลักษณะการหดแห้งการอยู่รวมกันของเนื้อปูนการงอกของน้ำว่านน้ำมันเนี่ยจะมาเทียบเท่ากับพระแท้นะครับที่มีอายุการสร้าง เกิน150 ปีเนี่ย นะครับมันเทียบกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นในกลุ่มพระโรงงานเขาก็ต้องนำไปปั๊มนำไปอบนำไปอัดใช้เนื้อพลาสติกนะครับมาผสม นะเพื่อจะดูแข็งแกร่งนะครับเหมือนพระแท้เนี่ย แต่ถ้าเราเข้าใจนะครับเนี่ยหลักกายภาพความแห้งเก่าไปตามสภาพและกาลเวลาการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมผิวปูนงอกขึ้นมาเห็นไหมทำไมมันไม่เรียบล่ะ นะครับ เพราะมันการงอกของผิวปูนเนี่ย เพื่อนดูเนี่ย แล้วดูผิวปูนสุกเห็นไหมฝ้าขาวเหล่านี้เห็นไหม เนี่ยมันเป็นปูนสุกนะครับล้างยังไงก็ไม่ออก นะฮะ เพื่อนๆไม่ต้องไปล้างนะครับผมเคยล้างมาหลายองค์แล้ว พอผิวผ้าแห้งมันก็เนี่ยขึ้นมาเหมือนเดิม นะครับ เพราะว่าปูนสุกเหล่านี้มันเป็น ปูนสุกที่งอกในเนื้ออยู่แล้วนะครับเพื่อนเข้าใจไหมฮะ บางองค์เนี่ย ขึ้นมาเป็นฝ้าเป็น เยอะๆเนี่ย มันก็ขึ้นตามสภาพนะครับตามสัดส่วนของเนื้อปูน นะครับ เนี่ยถ้าสมมุติว่าพระองค์นี้ถึงน้ำมันตังอิ้วเห็นไหมเนื้อมันก็จะมีผิวตังอิ้วเนี่ยคลุมเต็มทั้งองค์ แต่ในองค์นี้มันมีตังอิ้วอยู่น้อย เห็นไหมพระเนี่ยค่อนข้างแก่ปูน เห็นไหมมันก็เป็นลักษณะของผิวปูนเปลือกหอยไง เนี่ยที่เป็นกลุ่มปูนเผา มาดูบริเวณ พระพักเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะการงอกของ ผิวปูนที่เปลี่ยนสภาพเป็นปูนดิบ เห็นไหม เนี่ยดูความเหี่ยว นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ลึกไปอีกนะให้ดูลงลึกไปอีก เนี่ยเพื่อนๆจำไว้เลยนะครับผิวพระอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเป็นปูนสุกอย่างเงี้ยเก็บได้ นะครับพระอย่างนี้ทำปลอมได้ยากนะครับทำปลอมได้ยาก ดูด้านหลัง นี่ไม่ใช่ทำปลอมได้ง่ายนะ เห็นไหมเนี่ย นี่ผมก็ขอเช่าจากของ FC นั่นแหละองค์เนี้ยนะฮะ เช่ามา10,000 กว่าบาทนะครับ นะ เนี่ย มั่นใจได้นะครับเพื่อนเพื่อนมีพระแบบเนี้ยนะฮะ ขึ้นคอได้ ไม่ต้องเป็นล้านเราพุทธคุณเท่ากันนั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวเรามาลง กล้องอีกตัวนะ ลงลึกไปที่สัก200 เท่านะ ใช้เลน200นะลงลึกไปอีก แล้วเราจะเห็นว่าเนื้อในนะครับดูแห้งๆอย่างเงี้ย เรามาดูเนื้อเห็นไหม เราดูยิ่งดูยิ่งใกล้นะเรายิ่งเห็นความเหี่ยวความฉ่ำนะครับของเนื้อปูน เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย นี่ดูคราบตังอิ้วนะ แห้งเห็นไหมเป็นไขเลยเพื่อนดูนะเห็นไหม ดูผิวปูน เพื่อนๆดูนะครับเมื่อกี้ที่เราดูที่พระพักตร์เห็นไหม เขาจะงอกเป็นปูนดิบแล้วนะ เนี่ยเพื่อนดูนะครับ เนี่ย นี่เป็นแคลไซต์ในปูนดิบไปแล้ว เห็นไหม มันก็งอกไปตามสภาพ เห็นไหม เวลาเราใช้กล้องเนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจนะหลักกายภาพนะ แคลไซต์ที่งอกในรูปแบบ ของปูนสุกปูนดิบเนี่ย นะ ถ้าท่านดูไม่เป็นท่านก็แยกไม่ออก ไม่ใช่เราใช้กล้องเนี่ยดูเฉพาะมวลสารนะครับรอยปลีรอยแยกนะไม่ใช่นะครับ นะ เราต้องเข้าใจกายภาพนะของเนื้อปูน เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับถ้าท่านแยกไม่ออกท่าน ดูไม่เป็นนั่งก็ไม่รู้จะซื้อกล้องมาทำไม นะเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราส่องเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าใจนะลักษณะของเนื้อ เนี่ยดูสิครับเห็นไหม แล้วถ้าซูมลึกลงไปอีกใน ผลึกนะครับขาวๆเหล่านี้มันจะเป็นเกล็ดนะอันนี้ผมใช้แค่200เท่านะครับเพื่อนใช้แค่200เท่าเห็นไหมเพื่อเราจะดูกลุ่มผลึกแคลไซต์นะ กลุ่มก้อนแคลไซต์ที่งอกที่ผิวเนื้อเนี่ย เห็นไหม เราดูแค่นี้นะครับในพระแท้ทุกองค์เนี่ยนะครับมันก็จะต้องมี อาจจะขึ้นในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันทุกองค์นะครับ ขึ้นในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันทุกองค์ นะครับแต่ในพระแท้ที่ทันยุคนะ150 ปีขึ้นเนี่ยมันต้องมีนะครับถ้าเป็นปูนเปลือกหอยเนี่ย นะครับ มาดูผิวปูนสุก เห็นไหม เนี่ย ขัดล้างให้ตายมันก็ไม่ออก นะครับ เห็นไหมเพราะเป็นที่เนื้อใน เนี่ยดูสิครับบางส่วนเห็นไหม มันก็งอกเป็นปูนดิบไปแล้ว นะครับแกล่งแข็งโป๊ก เนี่ย พระเก๊ทำได้ไหมล่ะ นะครับแบบเนี้ย เนี่ยผมถามหน่อยว่าพระปลอมทำได้หรือเปล่า มันทำไม่ได้นะ และพวกเซียนเนี่ยนะครับที่มันไม่ยอมเอา ขึ้นจอเนี่ย นะ ก็ต้องขึ้นจอออกมานะครับเพื่อนเข้าใจไหม เนื้อปูนมึงเป็นปูนปลาสเตอร์มันก็จบข่าวแล้วนะครับเป็นปูนใหม่มันก็จบแล้ว นะ ปัจจุบันในวิทยาศาสตร์นะครับทดสอบพิสูจน์มาแล้วนะครับปูนเปลือกหอยในพระสมเด็จเนี่ย นะ150 ปีขึ้นมันต้องมีแคลไซต์งอกทุกองค์ เห็นไหมเราดูภายนอกแห้งๆแต่พอเราดูในเนื้อชั้นใน เห็นไหมมันลึกไปที่200 เท่า เราจะเห็น ลักษณะผลึกปูนเลยไหมที่งอกเป็นผลึกแคลไซต์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพระเนี่ยเราไม่สามารถดูด้วยกล้อง 30x ได้นะ ถึงเนื้อในเนี่ย แต่ถ้าเราเคยเห็นพระแท้บ่อยๆนะครับเลื่อนจับหลักได้ถูกแล้วเนี่ยนะครับกล้องธรรมดาก็ส่อง สามารถพิจารณาได้นะ แต่ถ้าเพื่อความชัวร์เนี่ยนะ เนี่ยเราใช้เลนส์ขยายดีๆเนี่ย เราจะเห็นถึงกายภาพนะของปูนของพระ นะของผิวเนื้อ เนี่ยดูตังนิ้วมันแห้งแห้งยังไง เห็นไหมเนี่ยดูมันซุ้มเมื่อกี้นะ เห็นไหมนี่คราบตังยิ้วที่เหลืออยู่ เนี่ย คราบน้ำมัน เนี่ยดูผิวปูนเนี่ย เห็นไหม มันไม่ได้เป็น แค่ฝ้าขาวนะ เนี่ย มันแตกเป็นผลึกแคลไซต์ไปแล้ว นี่ดูเนี่ย ซึ่งในพระเซียนเนี่ยนะครับหลายๆองค์นะที่ผมเข้าไปนั่งดูนะฮะองค์ละ20 ล้าน30 ล้านเนี่ย ผมว่าปลอมเนี่ยเยอะ ของเซียนเนี่ยเขาแท้ในหลักการตำหนินะครับเมื่อจะนะ เขาไม่ได้แท้ในหลักความเก่า เขาไม่ได้ใช้หลัก ความเก่านะครับนะ คือเขาใช้ในแบบ กูบอกว่าแท้คือต้องแท้กูบอกว่าเก๊คือต้องเก๊นะครับ หลักการใช้ไม้จิ้มฟันอ่ะ ซึ่งมันคนละเรื่อง ซึ่งเดี๋ยวนี้นะถ้าพระแท้พระแท้ที่ราคา นะครับที่ขายกันเป็นหลักหลายๆล้านจริงๆเนี่ย นะครับ เขาไม่มาดูที่ตำหนิแล้วนะครับเพื่อนนะเดี๋ยวนี้เขาไปเข้าเครื่องหมด นะซื้อขาย10 ล้าน20 ล้านหลักล้านขึ้นเนี่ยนะครับโน่น เขาไปยิงเซมหมดแล้วเนี่ยดูมวลสารที่เป็นเม็ดแดงเห็นไหมเราจะเห็นว่า มีผลึกแคลไซต์มาขึ้นมาคลุม เห็นเพื่อนดูเนี่ย นี่ตรงนี้เม็ดแดง นะครับ เนี่ย เห็นไหมเราจะเห็นเป็นผลึกแคลไซต์นะฮะ ขึ้นมาคลุมมวลสารนะ เห็นไหมการงอกการเปลี่ยนแปลงของผิวปูน เนี่ยดูได้ง่ายเลย เห็นไหมเราจะเห็นเป็นผลึกแล้วนะขึ้นมาคลุมมวลสารงอกทับมวลสารแล้ว นะครับ กว่ามันจะเก่าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนมันต้องใช้กระบวนการเวลานี่หินเทาเม็ดข้าวเม่า นะครับเนี่ยหินเม็ดข้าวเม่า นะดูเห็นไหมเนื้อเนี่ยเป็นแคลไซต์เพื่อนดูดิ เวลาเราดูด้วยกล้องเนี่ยนะครับ เราต้อง ดูให้เป็นนะ องค์เนี้ยตอนนั้นเจ้าของเปิดมา40,000 กว่า นะครับ ผมต่อมาเหลือ18,000นะ ผมถือว่าเป็นพระแท้ที่ พิมพ์ทรงก็สวยนะครับแล้วก็เนื้อเก่าดูง่าย นะ ผมไม่ชอบเหมือนของเซียนนะครับ พระพวกสายเซียนเนี่ยนะ ไม่เอาเลย ไม่รู้จะเอาไปทำไมนะครับ ปูนปลาสเตอร์ล้วนๆอ่ะ เนี่ยนะดูแคลไซต์เนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันจะนวลนะครับเบื่อไหม ดูเหมือนปุยฝ้ายดูเหมือน นะฮะ แล้วก็จะเป็นเกล็ดเป็นผลึกเห็นไหม แตกงอกอยู่ในเนื้อ เนี่ยดูดิเนื้อนี่สวยมาก พอเราดูเนื้อใน นี่คือตังยิ้วเห็นไหมแล้วตังยิ้วเหล่านี้ต้องแห้งนะครับเบื่อใช่ไหม ไม่เปียกนะครับ ผ้าเนี่ยตังยิ้วที่งอกระเหยแล้วก็แห้งเนี่ย มันก็จะระเหยไปตามสภาพ นะครับผ่านไปอีก100 ปีเนี่ยนะครับเพราะน้ำมันเหล่านี้ มันก็ ต้องย่อยสลายอ่ะ นะครับเข้าใจไหม กระบวนการย่อยสลายอ่ะถ้ามันอยู่ เหมือนเราตั้งไว้บนหิ้งเฉยๆอย่างเงี้ยเราไม่ได้เลี่ยมกรอบนะครับ พลาสติกกันนงกันน้ำอะไรอย่างดีเนี่ยนะครับถ้าตั้งบนหิ้งมันก็จะแห้งระเหยไปตามสภาพ นะ ก็คือการเสื่อมสภาพอ่ะ นะครับแล้วแต่ในพระแต่ละองค์มันมีมากมีน้อยไม่เท่ากัน เห็นเพื่อนดูนะครับตรงนี้เห็นไหมนี่เขางอกเป็นผลึกแคลไซต์ พอเรามาดูส่วนที่เป็นปูนสุกเห็นไหม เนี่ยผิวล่าง เนี่ยเห็นไหม คือแต่ละสัดส่วนของปูนเนี่ยจากปูนสุกเห็นไหมมันงอกมันเปลี่ยนแปลงกายภาพนะครับเพื่อนเข้าใจไหมฮะ นะครับ ไอ้พระที่พวกเซียนเล่นๆกันนะครับ มันเป็นปูนปลาสเตอร์มันดูแห้งดูขาวเฉยๆนะครับเห็นไหมที่พวกเซียนพวกไอ้ กากมะพร้าวอ่ะนะองค์ละ5 ล้าน10 ล้านอ่ะมันไปดูได้เลยนะครับมันไม่ใช่ปูนเปลือกหอยนะ พระแท้เห็นไหม ดูข้างนอกดูแห้งๆนะแต่พอเราดูในเนื้อเห็นไหม ดูความเหี่ยวความฉ่ำของปูน เนี่ยเมื่อดูดิครับเห็นไหมเนี่ยคือเรียกว่าความเก่า นะครับ เวลาเราดูที่เปลือกผิวเนี่ยนะครับดูแคลไซต์เปลือกผิวเนี่ย สามารถดูได้ตั้งแต่กำลังขยายนะครับ50 เท่า150 เท่า200 เท่า นะอันนี้คือเราดูภาพกว้างๆนะครับที่ผมให้เพื่อนได้ศึกษาเนี่ยได้ดูเนี่ยนะครับนี่คือดูภาพกว้างๆนะ เราไม่ได้ซูมไปจุดเล็กผลึกนะครับที่จะลงลึกรายละเอียดไปมากกว่านี้นะครับ ถ้าลงลึกไปมากกว่านี้บางทีเพื่อนไม่มีกล้องมาส่องเทียบนะ เหมือนที่ผมศึกษาจาก นะ คนที่เขาใช้เทคโนโลยีขั้นสูงอะนะครับเราไม่สามารถที่จะ ดูเทียบตามเขาได้เลย เพราะเราไม่มีเทคโนโลยีเหมือนเขาเราไม่มีกล้องที่กำลังขยายนะครับเทียบเท่า นะ เราดูเราก็ส่องด้วยกล้องธรรมดา กล้องส่องพระธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นมันไม่เห็นรายละเอียด นะ ผมพยายามที่จะใช้ นะเนี่ยภาพกว้างๆนะครับ200เท่า300เท่า ท่านเพื่อได้ดู แล้วท่านจะเข้าใจนะครับ นะหลักกายภาพ การงอกการเปลี่ยนแปลงของปูน ของแคลไซต์ที่เกิดขึ้น เห็นไหมในเนื้อพระ ที่ถึงยุคเห็นไหมนี่เป็นปูนสุก เนี่ยนะ เนี่ยฝ้าขาวๆปุยขาวๆเนี่ย นะครับนี่เป็นปูนสุก เห็นไหม มันก็จะแตกงอกแต่ละจุดแต่ละที่เห็นไหม ซึ่งพระปลอมเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับเพื่อนนะ เต็มที่มันก็ทำเป็นเนื้อพลาสติกแค่นั้นแหละนะครับ หรือปูนปลาสเตอร์ผสมสี มันไม่มีความหลากหลายเหมือนกับพระแท้นะครับเห็นไหม ส่วนที่เป็นแคลไซต์ที่บางทีเราล้างไม่ออกเห็นไหมเนี่ยมันเป็นแคลไซต์นะครับมันเปลี่ยนสภาพไปแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปขัดไปถูไปล้างนะครับนะมันไม่ออก เนี่ยมันงอกเป็นก้อนเป็นผลึกแคลไซต์ในเนื้อไปแล้ว เนี่ยนะ เนี่ยเพื่อนดูดิครับเห็นไหมมันงอกเป็นผลึกแคลไซต์แล้ว ซึ่งพระอย่างเงี้ยนะครับแท้ทุกองค์นะครับเพื่อนท่านมีโอกาสพบเจอที่ไหนนะครับ นี่ นะเช่าได้เช่านะครับมีโอกาสพบเจอเนี่ยนะครับส่วนราคาจะสูงจะ แพงมากน้อยแค่ไหนอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของพระเขา นะครับขึ้นอยู่กับเจ้าของพระ และดูผิวเห็นไหม ยุบย่นย่อนะครับแล้วแห้งแข็งนะครับองค์นี้ นะครับ แข็งโป๊กเลยดังกิ๊กอะนะแต่ดูเนื้อเห็นไหมดูแห้งๆนะครับ แต่พอเราลงลึกจริงๆดูในเนื้อลึกๆอ่ะ เราก็จะเห็นความฉ่ำนะความเหี่ยวความนวล ของน้ำมันของปูน เนี่ยดูสิครับ นี่แหละคือปูนเผา นะ เปลือกหอยแครงเผา อย่างเงี้ยไปตรวจได้เลยนะครับขึ้นแคลเซียมทุกองค์นะถ้าเพื่อนมีนะครับ ขึ้นแคลเซียมทุกองค์ แล้วก็เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ดูจากพุทธศิลป์เห็นไหม เหมือนกับพิมพ์ขอบล่างฟันหนูอะ แต่พิมพ์นี้นะครับไม่มีขอบล่างฟันหนูนะ เนี่ย ผมว่าเป็นพระพิมพ์พระ ยุคแรกๆนะครับขอบล่างฟันหนูนะมันก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับเพื่อน นะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์ใหญ่พระประธานนั่นแหละไอ้ขอบล่างฟันหนูเนี่ยไอ้พวกเซียนไปตั้งชื่อกันเอง นะครับ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะเป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมนะ องค์นี้ที่ลงในช่องนะครับเดี๋ยวผมไม่ได้เข้าไปปิดนะอันนี้ผมเช่ามาแล้วนะ ผมขอเช่าเก็บไว้เอง หมื่นกว่าบาทก็ถือว่าเก็บได้ นะครับแล้วขึ้นคอไม่ต้องอายใครเลย นะครับ พูดได้เต็มปากครับว่าผ้าแท้ ไม่หายได้สิครับผ้าอย่างนี้นะ แล้วทำปลอมไม่ได้สีเนื้อแบบนี้ ปลอมไม่ได้นะครับ โอเคนะเพื่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสำหรับเพื่อนที่จะ ส่งภาพมาให้ผมดูที่ช่องทางไลน์นะครับ รบกวนถ่ายภาพให้คมชัดหน่อยนะ บางท่านก็ถ่ายมาทั้งกรอบนะผมก็ตอบให้ไม่ได้หรอกนะครับ ดูแค่ในภาพมันบอกได้ไม่ 100% นะเพื่อนต้องเข้าใจนะครับไม่ได้ส่ององค์จริงนะฮะไม่ได้พิจารณา นะได้เห็นองค์จริงเนี่ย มันก็ตอบได้ยาก นะครับผมก็ไม่ใช่ตรัสรู้ได้นะ มันต้องได้เห็นองค์จริงนะครับได้ส่องในเนื้อ ได้พิจารณานะครับนั่นแหละถึงจะเห็นแล้วก็บอกได้ แต่ถ้าเพื่อนถ่ายเฉพาะภาพมา อยู่ในกรอบอยู่ในกล่องบ้างนะครับภาพเบลอบ้างผมก็ตอบให้ไม่ได้นะฮะก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ส่งมายังไม่อ่านไม่ตอบนะครับก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า เพื่อนๆส่งกันเข้ามาเยอะนะครับ ผมก็ไม่ได้ตอบได้อ่านของทุกคนนะอันนี้ต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับ แต่ผมก็พยายามที่จะเข้าไปอ่านทุกวันนะครับวันละ10 คน20 คนนะให้ผมมานั่งตอบวันหนึ่ง400-500 คนเนี่ยนะครับไม่ต้องทำอะไร นะ ก็ต้องขออภัยด้วย นะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ